เตือนภัยวันนี้ขอเสนอเหตุมิจฉาชีพในคราบนักท่องเที่ยวลักทรัพย์ในห้องพักโรงแรม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นณโรงแรมแห่งหนึ่งในเมืองพัทยา วิธีการของมิจฉาชีพคนนี้ก็คือได้เข้าพักในโรงแรมเป้าหมาย จากนั้นเมื่อถึงเวลาที่พนักงานโรงแรมเข้าทำความสะอาดห้องพัก ในจังหวะนี้เอง คนร้ายได้เดินสำรวจตามชั้นต่างๆ เมื่อพบว่ากำลังมีพนักงานทำความสะอาดอยู่ ก็จะทำทีว่าเป็นเจ้าของห้องพักนั้น โดยเข้าไปพูดคุยกับพนักงานทำความสะอาดแบบเป็นกันเอง เพื่อให้เชื่อว่าเป็นเจ้าของห้องนั้นจริงๆ จากนั้นก็เริ่มเข้าไปภายในห้องพัก แล้วก็เริ่มขโมยสิ่งของมีค่าต่างๆ แล้วจึงออกมาจากห้องนั้นอย่างรวดเร็ว
แขกผู้ที่เขา ยังพักต่อแต่ช่วงกลางวันนั้นเขาออกไปเที่ยวก่อนเนี่ยเมื่อ พวกมิจฉาชีพจะใช้เวลาช่วงนี้ จะเข้าไปทักทายกับ กลุ่มพวกพนักงานทำความสะอาดหรือแม่บ้านที่ไปทำความสะอาดในห้องแล้วก็เข้าไป หยิบนู่นหยิบนี่ ผู้เข้าพักเนี่ยเราต้องมีหลักฐานของการเข้าพักอยู่แล้ว ว่าห้องบุคคลคนนี้พักอยู่ห้องนี้ห้องนี้และออกแล้วคณะกลุ่มนี้พักอยู่ห้องนี้ห้องนี้มันก็จะมีหลักฐานตรงนั้น
ภาพจากกล้องวงจรปิดแสดงให้เห็นการทำงานของคนร้ายได้อย่างชัดเจน คนร้ายจะเดินสำรวจตามชั้นต่างๆ ว่ามีพนักงานทำความสะอาดอยู่ในชั้นนั้นหรือไม่ เมื่อไม่มีก็เปลี่ยนไปดูชั้นอื่นอีก จนกระทั่งพบว่าชั้นนี้มีการทำความสะอาด คนร้ายก็เดินตรงเข้าไปหาพนักงานที่ทำความสะอาดอยู่ จากนั้นก็เริ่มแสดงบทบาทว่าตนเองเป็นเจ้าของห้องพักนั้น เมื่อพนักงานเห็นว่าเจ้าของห้องมา จึงไม่กล้าอยู่ในห้อง และได้ออกมาทำความสะอาดที่ห้องถัดไป จังหวะนี้เองคนร้ายก็เริ่มขโมยทรัพย์สินที่อยู่ภายในห้องพักนั้น และทำทีออกมาขอสบู่หรือสิ่งของอื่นกับพนักงานทำความสะอาด เป็นการตรวจให้แน่ใจว่าพนักงานคนนั้นไม่เห็นการขโมยของ เมื่อคนร้ายได้ของที่ต้องการเรียบร้อย ก็เดินออกจากห้องพัก และได้กล่าวทักทายพนักงานเป็นปกติ แต่มีถุงใส่ทรัพย์สินที่คนร้ายซ่อนมาไว้ด้านหลังไม่ให้เห็น จากนั้นก็เดินออกไปพร้อมกับทรัพย์สินที่ขโมยมาอย่างลอยนวล
ตรงนี้นะครับโดยหลักการโดยนั่นแล้วก็คือต้อง มุ่งเน้นไปที่พนักงานของโรงแรมนะครับว่าจะต้องมีความรู้ในด้านการสังเกตพิรุธคน สังเกตไม่ว่าจะเป็นคนแม่บ้านหรือเป็นรปภ.ของโรงแรม การเข้าออกโรงแรม นะครับลักษณะที่ไป ลักโดยทางโรงแรมทางแม่บ้านเนี่ยเปิดห้องและแสดงตัวเป็นเจ้าของ นะครับก็คงต้องมีการตรวจสอบกันหน่อย มีการซักถามสอบถามซึ่งโดยปกติของคนร้ายนะครับถ้ามีการเข้าไปสอบถามซักถาม ก็จะสอบพิรุธออกมาถ้าหากว่าไม่ใช่เจ้าของห้องจริงๆ เพราะฉะนั้นการตรวจสอบเข้มงวดของโรงแรมตรงนี้ ในเมื่อมีข้อมูลลักษณะอย่างนี้ออกมาทางโรงแรมไม่ว่าจะเป็นทางรปภ.การเข้าออกโรงแรมการขึ้นไปของคนภายนอกที่เข้ามาที่โรงแรม ก็ควรจะมีการสังเกตครับสังเกตว่าเป็นบุคคลภายนอกที่เข้ามาประสงค์ต่อทรัพย์นะครับซึ่งโรงแรมต่างๆขณะนี้ ในเมืองพัทยาเองก็มีคนเข้าพักเป็นจำนวนมากนะครับ เกี่ยวเนื่องจากเป็นเรื่องที่เป็น เมืองท่องเที่ยว
เมืองพัทยาก็เป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามามากเมืองหนึ่ง ธุรกิจโรงแรมห้องพักก็มีมากตามลำดับ เพราะจะต้องรองรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งภาคธุรกิจที่มีเม็ดเงินหลั่งไหลเข้ามา และเป็นหน้าเป็นตาของเมืองพัทยาเป็นอย่างมาก แต่กลับเป็นเป้าหมายของมิจฉาชีพมากขึ้นเช่นกัน
ก็เป็นปกติธรรมดานะครับในเรื่องของกลุ่มมิจฉาชีพที่ประสงค์ต่อทรัพย์เมื่อมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากก็ย่อมจะตกเป็นเป้าหมายที่พวกนี้ก็จะแฝงเข้ามา ดำเนินการลักทรัพย์ประทุษร้ายต่อทรัพย์ต่างๆเพราะฉะนั้นในเรื่องของการระวังป้องกันทรัพย์สินเก็บให้ดีนะครับเก็บให้ดีแล้วถ้าเป็นทรัพย์สินที่มีค่าจริงๆ ก็ไม่ควรจะทิ้งไว้ในห้องพักนะครับในแต่ละโรงแรมหลายๆโรงแรมก็จะมี safety box ที่เป็นส่วนกลางของโรงแรม นะครับนำไปฝาก กับทางโรงแรมใน safety box ของโรงแรมซึ่งก็จะเป็นการป้องกันได้อีกระดับหนึ่ง และถ้าหากไม่จำเป็นจริงๆในการมาท่องเที่ยว ก็ไม่ควรที่จะพกทรัพย์สินมีค่าอะไร ให้เกินสมควรนะครับให้เกินสมควรแต่จะตกเป็นเป้าหมายของคนร้ายได้ครับ
คือเราต้องบอกให้เขาตลอดให้สิ่งของห้ามเอาเก็บไว้ในห้อง ให้เขาเอาติดตัวไปด้วยไม่งั้นให้ฝากไว้ที่หน้าฟอนต์เราจะมี ตู้เซฟเก็บไว้ให้เขา การที่เขาจะออกจากโรงแรมไปเที่ยวเตะหรืออะไรเนี่ยเขาจะออกเป็นกลุ่มส่วนมากพวกนี้ก็จะเช็คของก่อน ไม่เหมือนนักท่องเที่ยวที่มาเป็นกลุ่มเล็กๆพวกนี้จะอันตรายมากกว่า
เทศกาลไฮซีซั่น นะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มมิจฉาชีพก็จะแฝงเข้ามาในลักษณะอย่างนี้นะครับก็ควรจะมีการทั้งระบบกล้องวงจรปิดระบบการ ให้ความรู้กับทางรผ.การเข้มงวดกวดขันของรผ.ก็ควรจะมีการกำชับในเรื่องของการปฏิบัติครับ
ที่ผมอยากจะ ฝากไปทางผู้ประกอบการหรือ ทางโรงแรมต่างๆว่า ควรจะเก็บรักษาหรือ ชวนแขกที่มาพักเก็บรักษาหลัก สิ่งของหรือทรัพย์ที่มีค่าเอาไว้กับทางโรงแรมหรือมีตู้เซฟเก็บไว้ให้เขา ถ้าคืนให้เขาติดตัวหรือเก็บไว้ในห้องอาจจะไม่ความปลอดภัยอาจจะน้อย
เรามีโครงการนะครับเรามีโครงการในเรื่องของการอบรมพนักงานโรงแรม ในเรื่องของการสังเกตบุคคลที่เข้ามาพักซึ่งโครงการนี้ก็ต้องอาศัยความร่วมมือจากภาคประชาชน ไม่ว่าจะเป็นพนักงานโรงแรมพนักงานสถานบริการ เนื่องจากว่า พนักงานโรงแรมพนักงานสถานบริการ จะมีโอกาสเห็นพฤติกรรมของบุคคลที่เข้ามาพักอาศัยมากกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับเราพร้อมที่จะไปสนับสนุน ไปดำเนินการตรวจสอบต่างๆนะครับขอให้แจ้งเข้ามากรณีพบร่องรอยเบาะแส ว่าบุคคลไหนเป็นพิรุธนะครับน่าจะมาก่อการมากระทำผิดต่างๆทางตำรวจเราพร้อมที่จะเข้าไปดำเนินการตรวจสอบนะครับไม่ต้องเป็นห่วงว่า ทางตำรวจจะรำคาญ ในกรณีแจ้งเข้ามานะครับเราพร้อม ที่จะในการระวังป้องกันเหตุให้กับพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่เมืองพัทยาครับ
จากเหตุการณ์นี้จึงอยากฝากเตือนถึงผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรมห้องพัก ควรมีมาตรการที่ละเอียดรอบคอบ ต่อทรัพย์สินหรือสิ่งของมีค่าของผู้ที่เข้ามาพักอาศัย ภายในสถานประกอบการของท่าน จากพวกมิจฉาชีพที่มาในลักษณะแบบนี้ และท่านผู้ชมทุกท่านที่เดินทางเข้าไปพักผ่อนและเข้าพักค้างคืนตามสถานที่ต่างๆนั้น ก็ควรเก็บสิ่งของมีค่าไว้ในตู้เซฟ หรือฝากไว้ที่เคาน์เตอร์ของโรงแรมหรือที่พักนั้นๆ เพื่อความปลอดภัย เมื่อตัวเราเดินทางออกไปจากห้องพัก เพราะเราก็ไม่อาจร่วงรู้ได้ว่าเราจะกลายเป็นเป้าหมายของพวกมิจฉาชีพพวกนี้เมื่อใด